ทนายคุยแล้วตำรวจไม่ยอมบอกใครบ้าง ถ่ายอะไรครับ <laughs> ไม่ลูกศิษย์ผมก็บอกมีตำรวจ แล้วเมื่อวานนี้ทนายก็คุยกับตำรวจว่ามีใครบ้างก็บอกชื่อมา เราก็จะได้
เราให้ข้อมูลหรือยัง
อะไร
ใช่ไหมตำรวจยังไม่เปิดเผยข้อมูล คือเมื่อเช้าก็คุยกันกับ ทนายอาร์ตที่ดูแล
ครับ
เคสของลูกศิษย์อยู่
ใช่เมื่อวานอาร์ตก็โทรคุย
นี่คือเขาได้รับหมายจับจริงนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราก็จะได้ให้เขารับทราบแล้วก็
ผมจะตรงไปตรงมาเพราะเราไม่คิดว่า ลูกศิษย์เราทำอะไรผิด คือวันนั้นคือวันที่ดีครับ
การ
ครับ
บวรครับ
อ๋อครับผม
44
อ๋อโอเคจำได้
มันจะมีคณะกรรมการ
คนที่ รับผิดชอบบอกชื่อพันตำรวจโทสมคิด
ใช่คณะกรรมการ
นะครับซึ่งเมื่อวานทนายเนี่ยโทรคุยแล้วบอกว่าผมจะให้อันนี้
ยังไม่มีใคร
ก็ชื่อมาถ้าเกิดชื่อมาปุ๊บ
เราก็จะได้
เดี๋ยวผมลองประสาน
ได้ไหมรบกวน
ครับ เพราะถ้าเกิดได้ชื่อมาเนี่ยคือผมก็จะพามามอบตัวแล้วก็
พอเสร็จปุ๊บแล้วก็มิ้นท์อยู่ตชดเมื่อคืนอยู่ตชด
อะไรให้หมดเลย
ก็เลยเลิกมัธยมไปก็ทาง
เพราะลูกศิษย์ผมก็แบบไม่สบายใจคือเราไม่รู้ใช่ตำรวจหรือไม่ใช่
ญาติของ น้องที่เขาโดนจับ
เมื่อวานทนายโทรสมคิด
ส่งไลน์ไปก่อน
ครับมีไหม
เขาบอกนัดก็บอกว่าพวกผมจะมา10 โมงพวกคณาจารย์จะมา10 โมงนะครับ
เมื่อกี้ เราก็สมคิดที่รับผิดชอบ
ครับครับ
แกพาลูกไปสอบเนติบัณฑิต
ครับ
แล้วก็ฝากให้รองสันติเดี๋ยวลอง
ได้
ประสาน
โอเคได้
รองสันติ ได้
คือก็นักศึกษาเขา
คือตอนนี้
ประมาณแล้ว
ครับโอเคเพราะว่าเดี๋ยวคือ
คือตอนนี้รายละเอียดผมไม่รู้
ครับครับ
เพราะไม่ได้เจ้าของ
อุ้ย
เพราะว่าคือเด็กก็กังวลนะ สวัสดี คณะนี้แหละเนี่ยลูกศิษย์โดนเยอะในคณะเนี่ยเราไม่ดี
ท่านอาจารย์ไม่ได้นัดพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบไว้ใช่ไหม
สอนนี่หมดครับ อะไรนะครับ
นัดพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบไว้ป่ะ
ไม่เอา
ลองแต่ว่าผมคิด
ไปกลับบ้าน เจอกันนะครับ
ตอนนี้ก็ไม่สามารถให้ข้อมูล คือตอนนี้ก็ยัง ไม่รู้ คือตอนนี้ ไม่รู้
โอ้ยพี่นี่อุตส่าห์คุม
เจ้าของสำนวน แล้วเราก็บอกเขาว่าจะมา 10 โมงเขาไม่ได้ปฏิเสธแต่ว่าวันนี้มาเนี่ยเขาบอกวันนี้ไม่อยู่ แต่ว่าวันนี้เนี่ยคือมีผู้กำกับอยู่ เมื่อกี้ผมคุยกับมาคุยกับ ทางตำรวจในนี้ลูกศิษย์เก่าผมบอกว่าคือเขาไม่รู้รายละเอียดว่า อีก7 คนเป็นใคร เพราะนั้นเนี่ยคือผมเชื่อสิ่งที่น่าจะคือเมื่อผู้กำกับอยู่ข้างบน ทำพิธีสงฆ์อยู่ ข้อเสนอผมคือเราจะรอผู้กำกับ ทำพิธีสงฆ์เสร็จแล้วก็ถามรายละเอียดเพื่อให้ได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยคือผมคิดว่าถ้าเกิดเรากลับไปเด็กนักศึกษาก็กังวลใจไม่รู้ว่า คนแปลกหน้าที่ไปแวะเวียนเนี่ยใช่ตำรวจหรือเปล่าหรือเป็นจิ๊กโก๋ธรรมดาทั่วไปเพราะนั้นผมคิดว่า ผมเสนอรอเจอผู้กำกับ เข้าใจว่าทางเข้าออกมีทางเดียว
ผมเชื่อไปนั่นแหละ ก็เป็นงานแหละ
วันนี้งาน วันตำรวจ ก็เสนอผมเสนอนะครับรอเจอผู้กำกับ ก็ผมเข้าใจว่าสืบเนื่องจากกรณีที่คุณอานนท์นะครับอานนท์นำภากับคุณประสิทธิ์คุธาโรจน์นะครับซึ่งเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยนะครับได้ถูกหมายจับนะครับพรกฉุกเฉินแล้วตอนนี้เนี่ยเราเข้าใจว่าในกิจกรรมวันดังกล่าวเนี่ยทางตำรวจได้ออกหมายจับ นักศึกษาคนอื่นๆด้วยซึ่งตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันเป็นความยุ่งยากคือว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็น มีใครที่อยู่ในกลุ่มคนที่โดนหมายจับบ้างนะครับเพราะนั้นเนี่ย นักศึกษาจำนวนหนึ่งก็ได้มาปรึกษากับเราว่าคือตอนนี้เขารู้สึกไม่สบายใจว่ามีคนแปลกหน้า แวะเวียนไปทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน เราก็เลยคิดว่าเพื่อความชัดเจนนะครับเราจะเลยจะมาขอทราบรายละเอียดว่ามีนักศึกษาคนไหนบ้างที่ ถูกออกหมายจับนะครับเพื่อที่ว่าทางเราเนี่ยจะได้เตรียมการผมจะทางนักศึกษาจะได้เตรียมการและทางเราเนี่ยครับในฐานะที่เป็นอาจารย์เนี่ยนะครับเราก็คิดว่าเรายืนยันว่าสิ่งที่นักศึกษาทำเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่ได้เป็นความผิดผมเชื่อเป็นสิ่งที่ถูกต้องสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยนะครับเพราะนั้นสิ่งที่เราต้องการวันนี้คือเราต้องการทราบรายละเอียด รายชื่อของคนที่ถูกออกหมายจับ จากการร่วมกิจกรรมนะครับในการเรียกร้องประชาธิปไตยครับ
ค่ะเบื้องต้นนะคะทางตำรวจแจ้งว่ามีนักศึกษาอีกประมาณสักกี่คนคะที่ถูกออกหมายจับครั้งนี้ค่ะ
ทางตำรวจยังไม่ยืนยันชัดเจนเท่าที่เราทราบว่าคือพอจะทราบคือมีประมาณ7คนครับ ซึ่งตอนนี้7คนเป็นใครบ้าง ไม่ทราบ เราก็เลยเป็นห่วงนักศึกษาก็คือในแง่นึงคือนักศึกษาก็รู้สึกกังวลนะครับ
แล้วในส่วนของถ้าสมมติเราทราบทั้ง7คนแล้วเราจะมีการขอประกันตัวพร้อมกับทนายอานนท์เลยไหมคะตรงนี้ค่ะ
คือขั้นตอนเนี่ยก็คือว่าพอมีหมายจับปุ๊บเนี่ยแล้วเราจะมาแสดงตัวนะคะเพราะเนี่ยก็คือเราอยากรู้ว่าเป็นใครบ้างเราจะได้มาแสดงตัวแล้วจริงๆทั้งหมดเนี่ยคือเราอยากจะมาแสดงตัวทั้งหมดเลยขอให้ทราบเถอะว่าเป็นใครนะคะเพราะว่าเราไม่ได้มี เจตนาใดๆเรายังยืนยันว่าสิ่งที่นักศึกษากระทำเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายทุกอย่างนะคะเพราะนี้ก็คือว่าอันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปนะคะว่าหลังจากที่ทราบแล้วก็คงจะเป็นเร็วๆนี้นะคะทีนี้ จริงๆใจเราถึงอยากมาวันนี้เลยเพื่อที่จะได้ทราบความชัดเจนค่ะ
อาจารย์คะอย่างการชุมนุมของนักศึกษาในครั้งเนี้ยค่ะอาจารย์มองว่ามัน จะเป็นยังไงต่อไปหลังจากที่เมื่อคืนมันมีการสลายการชุมนุมไปอะค่ะ
อาจารย์ตอบไหม ก็
คือทีนี้ในอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะก็คือว่าในส่วนของการมาชุมนุมทั้งหมดนะคะไม่ได้มีแกนนำแต่ละคนต่างคนต่างมาเพื่อแสดงความรู้สึกแสดงเจตจำนงของตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในแง่ของเหตุการณ์ต่างๆก็คือ ในส่วนของการนัดเราคือถ้าเราทราบว่าจะมีการเจอกันที่ไหนเราก็ไปนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในแง่ของ การกระทำกิจกรรมต่างๆเรายังไม่ทราบล่วงหน้านะคะมันเนี่ยก็คือพวกเราก็ตอบไม่ได้นะคะ
ผมพูดได้ไหม เกตเยอะแยะไปหมด หนึ่งมีการปล่อยให้ไลฟ์สดปกติเขาห้ามใช่ไหม พอขยับเข้ามาแล้วก็ชะงักชะงักแล้วมีการถ่ายทอดตลอดเวลา เจตนาเขาก็เพื่อจะให้เห็นว่าม็อบเนี่ยมีอาวุธ มีการขว้างปาหินมีขว้างระเบิดมีอาวุธอะไรต่างๆปรากฏว่ามันไม่มี ใช่ไหมพอมันไม่มีเสร็จก็ที่ความชอบธรรมก็ไม่มีอะไร แล้วก็คิดว่า จุดอันนี้เป็นการประเมินที่ผิดพลาดของเขาเพราะปกติแล้วการถ่ายทอดการผู้สื่อข่าวอะไรจะเข้าไปไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่เมื่อคืนนี้ผิดสังเกต เพราะฉะนั้นก็คนที่ประเมินสถานการณ์ในการใช้กำลัง สลายผู้ชุมนุมเมื่อคืนเนี่ยเป็นการประเมินที่ผิดพลาดแล้วก็เหตุการณ์มันน่าจะลุกลามมากกว่านี้นะครับ
ตรงนี้อาจารย์มองว่ายังไงคะหลังจากการสลายการชุมนุมแล้วจะทำให้นักศึกษาออกมา ชุมนุมคู่ขนาน มากขึ้น
มันไม่ใช่เฉพาะนักศึกษาแล้วครับตอนนี้ไปหมดแล้วครับทั้งผู้ปกครองทั้งประชาชนทั้งคนที่เขาอยู่กลางๆมาแต่ต้น <coughs> และต่างประเทศเห็นว่าสหประชาชาติเขาจะออกแถลงการณ์เหมือนกัน นะครับเพราะมันเกิดใช้เกินกว่าเหตุเกินกว่ากำลัง
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ